สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านออกเสียงไอติมบัตรคำกันค่ะ เริ่มจากไอติมแท่งที่หนึ่งนะคะ แข็งแรง องุ่น คาถา นาฬิกา ส้มโอ ครึกครื้น ต่อไปนะคะ ไอติมแท่งที่สองค่ะ การ์ตูน ขรุขระ ขยับ กังหัน กิริยา เกษา ต่อไปนะคะ ไอติมแท่งที่สามค่ะ กระบวย ขุนเขา เจ็บปวด ขนม กรม คอมพิวเตอร์ ต่อด้วยไอติมแท่งที่สี่นะคะ กระบวย ขุนเขา เจ็บปวด ขนม คอมพิวเตอร์ กรม โรงเรียน บ้านเรือน อุบัติเหตุ โอรส องุ่น เมืองไทย และไอติมแท่งสุดท้ายค่ะ กระทง กรรไกร ตลาด แม่น้ำ กระเจี๊ยบ สุริยะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ